Play the game gongza ว่ะโอ้โหจริง ไฮไลท์โคตรสวยจริง สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านอยู่กับผม gongza ครับไม่ใช่ในเกม Overwatch 2อีกแล้วนะครับวันนี้ก็แหมอีกหนึ่ง skin ที่สวยมากคือ skin ไม่เท่าไหร่แต่ไฮไลท์ intro โคตรเด็ดครับสำหรับ skin ของ Tracer นั่นเองโอเคก่อนที่ลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ1คือ ID และ Password และแบบที่2แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ โดย skin ในวันนี้เราจะจัดก็คือ Synthwave Tracer Bundle นั่นเองครับราคาอยู่ที่ 1,500 นะครับ 1,500 ก็ตีเป็นเงินประมาณ 10 น่าจะมา 15 ดอลแต่ถ้าเติมกับทาง Termcodegame ก็ถูกกว่านะครับลิงก์อยู่ใต้ description ไปเติมกันได้นะครับทุกคนโอเควันนี้จะมาซื้อคือ skin สำหรับผมว่าอาจจะคือมันก็สวยแหละแต่มันยังไม่ว้าวเท่าวันนี้เว้ย highlight intro ครับ ว้าว highlight intro นี้เป็น highlight intro อีกหนึ่งตัวละครที่โดยส่วนตัวนะตั้งแต่ผมเล่น Overwatch มาเป็น highlight intro ที่หายากมากที่จะเป็นแบบ เป็นฉากใหม่เป็นอะไรใหม่ โดยที่เป็น highlight intro ที่จริงๆหายากจริงดังนั้นต้องซื้อครับผมแล้วก็มีในส่วนของอันนี้อะไรว่า charm เหรอช่างมันเอาซื้อเพราะ highlight intro จริงผมชอบ ผมว่า highlight intro มันเท่มากจริงเราต้องใส่กับตัวละครด้วยไม่ใส่เลย ปืนสวยไหม ใช้ได้อยู่ ไม่รู้ผมสนใจ highlight intro เดี๋ยวดูดิ โคตรเท่จริง ง้อ จริงผมชอบเพราะ highlight intro จริงนะมันสวยจริงโอเคไปลุยดีกว่า <laughs> โอเคผมเข้าเกมมาแล้วโหย skin Tracer พอเข้ามาในเกมสวยเหมือนกันนะเนี่ย สวยสวยจัดเลยโหดูปืนดิ ง้อ ลายสวยจัดว่ะ โอเคเลยผมว่าถ้าดูจาก skin ผมว่าดูสวยกว่าไอ้นี่อีกนะ สวยกว่าพี่บวยนะ skin หงดำอ่ะโอเคอ่ะแล้ว what
2, 1.
อ่ะ
Defend objective A.
ไปไหนกันหมดอ่ะ ไปไหนกันหมดครับแล้วผมจะไปยังไง ทีมเราอยู่3คน มา โอเค เราจะยิง ไงล่ะ ทำไมเรามีแค่3คน <laughs> พระคงยืนชิวเลย แล้วไม่มีคนจอยเหรอ อ้าวออกจากเกม เอาเป็นคนจำแล้วโอเค อ๋อคือเราต้องเสีย1 point ก่อนใช่ไหมฮะถึงจะเป็นคนจำ
Objective lost.
Recall มาปั๊บปั๊บ เย้ยไม่เหลืออะไรแล้ว เพื่อนเพิ่งเกิดฮะ โอเคคิดซะว่า ไปฝึกยิงก่อน800 damage นะฮะฝึกยิง ฝึกยิง Let's go มาแล้วเพื่อ ได้อยู่นะ recall มา โหถ้าเมื่อกี้มี blink อีกทีนึงผมจะเข้าไปใส่มันเนี่ยแต่เพื่อเราได้อยู่ อ่ะเอาไป โบ๊ะไปสวยป้า โอเค ตาย อุ๊ยลุงนี้น่าจะ recall ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็อ่ะใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหคือเอาเราซ้ำไปเพื่อนชุบขอบคุณมากครับ เย้ยอันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวถอยก่อนถอยมาเพื่อนนั่นแหละ อยากยิงอยากยิงอยากยิง โอเคถอยก่อน เย้ย recall ก่อน โอ้ยโดนอีก เนโดสไลด์ โว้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  recall ก่อน เข้าไปเอายากอยู่ โอ้แล้วมาต่อยพอดี อยู่กับโวคุโร่อีกโอ้แล้วเจ้า มังกรมันมาเป็นตัว ultimate จะมาแล้ว โอ้โห ยิงมา 2,500 แล้วเหรอ ใช้ได้อยู่ ไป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  เราต้องเอา play the game ได้ทุกคนนะ แม้ว่าจะแพ้ชนะเราไม่ซีเรียสนะเรามาเพื่อ play the game เข้ายังไงวะเนี่ย ติดด้วยติดใครไม่รู้แต่ติดอะ ติดทันโซนี่เอง เอานี้ก่อนแล้วกัน น่าจะตายอยู่ โอเค ถอยก่อน โอ เค ยังไม่อยากไปลึกมากเพราะว่าเพื่อนหน้าตาไม่ทัน นารูมาแล้วบูทใครดี ยูจินมาแล้วจ้าเจ้ามาฮะ บูทงี้เลยเหรอ ช่วยเพื่อนป่ะ มีคอก่อน เมื่อมีเกนจิกับโอ้ สู้ลำบากอยู่ แต่อย่าลืมว่าเราไม่ได้มีคนเดียวนะจ๊ะ เมทเรามีเมทเรามี ได้ไหม ไม่ได้ โอ้เลือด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  <laughs> ติดรถถอยแล้วติดรถ ตรงนี้ตายอยู่ตรงนี้สวย โอเคโอเค มันชุบแล้วโอ้โห ไปอยู่ตรงนั้นน่าจะไม่ไหวฮะ สวยมากครับ แล้วบ๊อบดูซัมติงไปแล้วด้วย เย้ย นี่คอก่อน ใจเย็นเพื่อน อด อ่ะได้อยู่ได้อยู่คือเราต้องป่วนเว้ยเราเล่นเทรเซอร์นี่หน้าที่เราคือเราต้องป่วนศัตรูให้มากที่สุดนะฮะ แต่ก็ถ้าฆ่าได้ก็จะดีมากนะแต่ไม่เป็นไรเป็นตัวละครที่ไปไวอยู่แล้วนะไปถึงจุดอะไรพวกนี้มันไวอยู่แล้ว โอ้ JQ เหรอ เย้ย โอ้ ต้องเอานี่ก่อนละ เมดว่ะ ผ่านเลยเหรอ ผ่านเลยว่ะ โอเคฮะ อุ้ยแล้วผมไปเข้าไปอันนี้มาทำไมเนี่ยเอาติด ติดฮะ โอ้ไม่ไหว โอ้เมื่อกี้น่าจะถ้าโยนติดไอ้นี่น่าจะจบเหมือนกันนะ สวยอยู่ เย้ยเอาเลยเหรอ อุตส่าห์อันนี้หนีมา โอ้โหไม่ไหว เพื่อนเราจะไม่สู้กับฮันโซหน่อยเหรอ คือนี่จะวัด <laughs> คือจะวัดกับจังเกิลควีนตัวเดียวเลยครับ <laughs> คือนี่จะเอาฮันโซน่าได้อยู่นะครับ เกมนี้เราไม่ซีเรียสแล้วคือขอแค่ได้เพื่อนในเกมนะจริง พอแล้วจริง <laughs> ไม่เอาไม่เอา เราโดนยิงอัดเต็มๆก็น่าตายเหมือนกันนะ โอเค เอาบอมจะมาแล้วจ้า เย้ยไม่เอา เอาบอลเรามาแล้วอุ้ย เย้ย อ่ะ โยนไม่โดนใครเลย Recall ก่อนไม่ไหว เยอะจัดอันนี้เยอะจัดเอาแล้ว บิงมาเจอนี่อีก โอเค รอก่อนรอก่อน โอ้ โอ๊ตลุงนี้น่าจะ recall <laughs> ใจคิดว่าจะน่าจะได้อะแต่มันมีฮันโซมาช่วย Hero Never Die มา เอา เอนจีไปแล้วเอนจีไปเอาแคสซิดี้แล้ว โห damage เรามีวอลคิลี่ชุบอยู่ ไอ้นี่ก็ไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้ถอยก่อน โอเคเพื่อนเราก็ ultimate ใส่เหมือนกันนะ ได้อยู่ ตายแหละ สวยอยู่ โอเค วู้ <laughs> ยิงอย่างเดือด เขาบอมนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมใช้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือมันต้องโยนติดจริงอะเนาะ นั่งรอไหมนั่งรอ ตัวสแกนปะ อุ้ยตกใจดิ โอเค ตกใจทำไมเมอร์ซี่เดินยิงกันวะ เซฟแรแดดไป ไปเลยเพื่อนให้เอ้าจะโยนใส่ เมื่อกี้ผมจะโยนใส่เมอร์ซี่แล้วน่ะ <laughs> เซยต้าโดนแทน โอเค จริงเมื่อกี้ผมจะโยนใส่เมอร์ซี่จริงๆ ผมคิดว่าอุ้ยจ้าบ้าครับ คือเกิดมาเจออย่างนี้เลยฮะ <laughs> เกิดมาแล้วแบบหนีไม่รอด โอเค ต้องเข้าแล้วอ่ะ อันนี้น่ารำคาญมาก โอ้ไม่ไหววะ เลือดไม่มี ไว้บบเพื่อน อ๊บโอ๊บอ้าวเข้าไม่ทันโอ้โหบิงหมดพอดี ยิงไป 9,000 นะ ก็ถือว่าโอเคนะรอบนี้เราถือว่าเดือดอยู่ นะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยได้เกมกล้องซ่าว่ะโอ้โหจริง ไฮไลท์โคตรสวยจริง สุดยอดช็อตนี้แน่นอนน่ะบึ้มไปแล้วเราก็ไปยิงฟรีโดดลงมาป๊าบเข้าไป แล้วก็ตีโป๊ะไปหนึ่งที reload มาเมอร์ซี่ใกล้ตายตีไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงต่อแล้วก็โดนเกจิฆ่าตายสุดยอดครับ <laughs> มาครับผมลุยกันต่อจากเกมที่แล้วเราได้ Play of the Game ครับเราก็สบายใจแล้ว <laughs> เล่นเต็มที่แล้วครับทุกคนเล่นเต็มที่เหมือนเดิม โอเคแต่ต้องบอกไงบางทีเราแบบ เราอยากซื้อ skin อะ skin มันสวยเราเล่นไม่เก่งอะแต่ skin มันสวยอยากมีอะผิดไหม นะครับ recall ดีกว่า เหมยวะ โอ้ย เหมยจะตายน่ะ โอ้โอ้ recall ก่อน โอ้โอ้โอ้ โอ้มันมาตีถึงหน้าบ้าน ตาย โอ้ ลอตี้ฟิลพอดี ตาย ติดด้วยโบ๊ะสวยอยู่ recall ก่อนไหมเลือดไม่มี ไม่ได้คนจะ recall คนไปเก็บเลือด สวยอยู่ ไปไหนล่ะเพื่อนโอเค เย้ยไม่เอา เพื่อนเราเอาอยู่ มาครับเพื่อน ไมฟิลเลยเหรอ โอเค recall ก่อน เยอะติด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 โดน <laughs> โอ้อุตส่าห์แบบโอ้รอบนี้เดือดอยู่นะ คิริโกบอกว่ากลับก่อนแล้วกันครับ <laughs> กลับก่อนแล้วกันครับ โอเค โอ้เป็นอาดัม hammer down ด้วยครับโอ้โหอย่างนี้ตายหมด ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เกือบตายนะแต่ไม่น่าไหวถอยก่อนเมย์เรามาละ โอ้ โยนไปติดด้วยไงโอ้โห โคตรสุดเทพ เย้ย จังเขาเดินใส่อย่างนี้เลยเหรอจัง มอนิตี้ฟิล วีเดบายซูโย ต้มจุ่มปุ้ยเฉา เซนอยู่ไหนวะเซน ตาย น่าจะเอ้า <laughs> เราบอกน่าจะ cooldown อยู่ แล้วไปได้ปะไม่น่าได้นิดเดียว ก็ไม่นิดอะ ก็ไม่นิดนะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่อุ้ยรอบนี้เรา เดือดอยู่ว่ะผมก็เพิ่งมาใช้ อะไรนะชิปในการเคลื่อนที่ครับไปกดคลิกขวาตลอดนี้ขวาก็ได้แต่บางคนก็ คลิกขวาทีมก็คลิกซ้ายไม่ได้นะคลิกซ้ายไม่แม่นนะ ฮาร์ดว่ะ อย่างนี้เลยเหรอ เย้ย ยิงกันเพื่อนนั่นแหละโอเค ไม่ <laughs> ต้องชุบก็ได้มั้งถ้าแค่นี้นะ เห็นแล้วไลฮาร์ดมาเอ้ยรอบสองเขาเล่นดีนะรอบสองเขาเล่นดีอยู่นะ พูดดีปุ๊บติดเลยแฟดบลิงติดเลย มันไม่มีตัวไวๆด้วยแหละนะครับเราคือเขาต้องเป็นตัวที่เดินยิงไง แล้วก็ยิงได้ระดับหนึ่งนะ เกือบตายน่ะ โอ้ โอ้ hammer down ว่ะ สวยอยู่ เย้ย recall ก่อน สวย โอเค นะผมไม่ shift วะผมจะไปที่ขวาทำไม อยู่ข้างบนเลย นี่เราก็สามารถไปเล่นได้นะ มาปะมาปะ ผมคนข้างบนไหม เอาเมอร์ซี่ แล้วเมอร์ซี่ทำไมเมอร์ซี่สดจัดขนาดนั้น ต้มจุ่มผู้เฉาด้วย เมอร์ซี่เราสดสดสุดๆเมื่อกี้ โอ้ รู้ something ไปแล้ว ว้าฮ่าฮ่าฮ่า เอาโยนไป เอาได้ด้วยได้หน่อยนึง แต่ไปลงน้ำฟิตที่บายซูโยพอดีเลยเมื่อกี้ เพื่อเราสู้อยู่นะเพื่อเราสู้อยู่เพื่อเราสู้อยู่ได้ผมว่าได้ผมว่าได้แค่ว่าจังแรไม่ได้จังแรแค่ว่าโรทอกจะฆ่ายากหน่อย ผมกำลังไป พาสบอมิชาจริงคิเซรัตไปแล้วครับ ไป เราอยู่พอยแล้วปะ โอเคเลยเพื่อนนั่นแหละ โอ้ไม่ตายด้วยดิ พี่คอน โอ้อันนี้ฆ่ายากอยู่ โอ้ยังไงอะ บิงติดไงยังไงอะบิงติดยังไงล่ะ มันมา group up กันแล้วไงเราเลยเล่นเลยไปต่อไม่ได้ จริงๆควรจะเอาแคสซิดี้ครับ มันมีเกนจิแล้ววะ ว้าว group up ไหม อ้ยา จะกด shift คงทำไม่ได้แล้วเพื่อนเราโอ้โหเพื่อจะดันให้ได้ใช่ไหม ไม่น่ารอด โว้โว้โว้ รอดนะรอดมาเก็บเลือดได้อยู่ เอาวะเพื่อน คือมันเดินอย่างนี้เลยเหรอ ตายเถอะนะ สวยมาก โอเค โอเค <laughs> คือเดินยิงโรดฮอกแบบ เอาให้ตายอ่ะ มา อะไรเพื่อน มีกลับอยู่ไม่เป็นไร รอก่อนต้องกลับ หมูกับตายน่ะ ตอนนี้เซนเจตเมนไปแล้ว สวยอยู่ แล้วสวยมาก <laughs> สู้กับหมูอีกแล้วผมไม่เป็นไร เหลือโอ้โห4-2ไหวอยู่แล้วเพื่อนมีฮิวสู้แล้วโวฮอกใส่เลยอ่ะ โอ้โหแล้วได้ด้วยวะ แต่โวฮอกฆ่าได้ฮะสลิงฆ่า support ไปแต่โวฮอกฆ่าต่อ2 นาทีครึ่งครับ โอ้ไม่น่าไหว ถอยก่อนละครับโอ้ กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน เอาบอมเรามาละ ต้องหาจังหวะใช้สวยๆสวยมากๆด้วย เพราะมันมี เยอะ ข้างหลังครับอ๋อแล้วเพื่อนไม่ได้มองข้างหลังเลยแล้วยูจินแล้ว ยูจินหน้าบ้านอย่างนี้ ไม่น่าฆ่าใครได้ โอ้ยเกือบถ้าเมื่อกี้ไม่เก็บดาบนะ นี่เพื่อน ติดไปหนึ่งที วายฟิลดีพลอยไป ออซิตี้ฟิลอีก ไม่น่าไหวเอาเพื่อนโดนดึงไปอีก กลับก่อนไหมเพื่อน เย้ย ยิวกันไม่ทันแล้วตอนนี้ เกือบตายน่ะ บาชั่นเหรอ เพื่อนเราบาชั่นมาเลยเหรอ เอา แล้วโดนดึงโอ้โห3 คิว นี่คือเราจะไม่ชนะเลยทุกคนเฮ้ยเกมนี้เล่นดีนะฮะ <laughs> แพ้2เกมบ้างนะครับหลายๆคนดูแบบเอ้ยผมชนะทุกเกมไงเนี่ยแพ้ก็มีนะครับ <laughs> น้องเมย์จะหมื่นแล้วก็ เย้ย ไปไหนละ เอาไปเลยเพื่อนให้ มันจะขึ้นไปยังไงวะน่ะ โอ้ไม่ตายด้วย โอ้รีคอน ข้างบนมันฟรีจัดเลยนะ โอ้โห วัวไทม์ไฟเดอะโฮมาอย่างนี้โอ้ไม่น่าไหวครับทุกคน โอเครอบนี้ก็ยิงมาเต็มที่เหมือนกัน นั่นแหละครับ มันต้องมีชนะบ้างแพ้บ้างนะครับผมแต่เราเล่นดีเราสบายใจเพราะก็เป็นแค่ quick play นะครับผมไม่เป็นไรไม่ซีเรียสครับดูเดือดดูได้เกมนี้ดูเดือด โอเค อ่ะมาดูเพื่อนเกมกันช็อตไหนเอ่ยแต่เราเล่นนี่นะดูสกอร์ตัวเองด้วยฮะ10,000 กว่าใช้ได้เดี๋ยวว่าคิวอยู่ แต่ก็ต้องฝึกเล่นนะครับฝึกเล่นอีกเยอะตัวนี้ไม่ใช่ตัวละครหลักของผมอยู่แล้วนะผมอาจจะไม่ได้เล่นดีขนาดนั้น แต่ skin มันสวยครับ highlight intro มันสวย ไม่ต้องจัดโอเคผมก็มานี้แล้วกันครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง highlight intro ที่สวยมากคือที่ผมบอกมันสวยเพราะอะไรเพราะมันตัวละครตัวอื่นอะต่อให้มันมี highlight intro นะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยแค่แบบเป็นฉากปกติเว้ยแต่ highlight intro ตัวนี้คือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนใหม่ไปเลยซึ่งผมว่ามันเจ๋งจริงนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นไงจะเป็นกำลังใจให้gongzaด้วยผมสวัสดีเอาไว้แค่นี้ครับทุกคน สวัสดีครับ